ราะฉะนั้นนี้ให้เป่ายิงฉุบกันอีกรอบว่าใครจะเป็นคนตอบก่อน
อ่าใช่
มา
ใครชนะได้เล่นก่อน
โอเคนะ
อืมยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ อ่า เขามีสายตาแบบขิงเลยนะนี่
พร้อมยัง ได้นะ
อ่า
นาฬิกาพร้อมนะคะ
อ่ามาเริ่มครับคำที่บอกสถานะว่าเป็นแฟนแต่ไม่ใช่คำว่าแฟนพร้อมครับ
ไม่ใช่คำว่าแฟน
อ่ะนาฬิกานาฬิกาจับเวลาครับ
ไป
เธอเธอ
อ๋อ
เต็งเต็งเออ
คุณคุณ
อ่า
ที่รัก
ที่รัก
เออ
บีบี
เดี๋ยว เบฟเบฟอะ
เบฟเบฟ
เบ ฮะ
เอาเอาเร็วเร็ว
เมียเมียจ๋าโอ้
เออ สุดยอด
เดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงคำคำสุดท้ายฟังไม่ชัดเลยอะ